ไม่พูดนะ
พูดสิถามพี่ปิ่นพ่อๆบอกว่าพี่พี่ปิ่นนี่ไปกลับบ้านทางไหนนี่
ไม่รู้
เอาถามพ่อๆเลยพี่ปิ่นรู้จักอยู่ ถามพ่อๆเลยบอก ถามพ่อๆเลย ถามพี่ปิ่นพ่อๆเลยว่าพี่ปิ่นไปทางไหนนี่เลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาบอกจำไม่ได้แล้ว
ที่ปิ่นเลี้ยวความบอสจำไม่ได้แล้ว
เออถามนี่ถามว่าพี่พูดเพราะๆเอ้พี่ปิ่นได้บอกเดี๋ยวตอนนั้นหลงนี่ไปไม่ถูกนี่ บอกเลย ถามเลยถามเลยพี่ปิ่นครับกลับบ้านทางไหนครับถามว่าพ่อเร็ว บอกไปไม่ถูกแล้วบอกเร็วเร็ว
ฮะ ที่ปิ่นไม่โบกที่ปิ่นไม่โบก
เออบอกบอกก็ถามพ่อพ่อทีพี่ปิ่นครับถามพ่อเร็ว
ไม่เอาอ่ะที่ปิ่นไม่
ถามสิ
ที่ปิ่นไม่โบก
พี่ปิ่นก็ไม่ถามแล้วพี่ปิ่นจะโบกได้พรื้แล้ว
นี่
เออแล้วมันไปทางไหนอะบอกตา
ไปทางนี้
ไม่ถามตาถามถามพี่ปิ่นนั้น
นี่ไปทางนี้
ไม่ใช่ทางนั้น
นี่
ถามพี่ปิ่นดูว่าไปทางไหน
ไปทางนี้
พี่ปิ่นจำได้ ถามพี่ปิ่นดูเลย
นี่ไปทางนี้
ไม่ใช่ทางนั้น บอกให้ถามพี่ปิ่นไม่เชื่อดูตาพี่ปิ่นจำได้ลองแลตา
มาเดี๋ยวต้องโทรหาแม่
ไม่ ไม่ต้องโทรหาแม่ไม่มีเบอร์แม่ตรงนี้ยัน ถามพี่ปิ่นดูว่าไปทางไหนอ่ะกลับบ้านทางไหน อ่ะ
แล้วไปทางนู้น
ไม่ใช่ทางนู้นไม่ใช่
แล้วแม่บอกว่ามันไปทางนู้น
ไปทางนู้นตรงไหนหรอกมันไม่ใช่
นี่เลย
ไม่ใช่ มันไม่ใช่มันผิดแล้ว
ใช่ มันไม่ผิดนะ
ตามทำก็บอกให้ถามพี่ปิงไม่เชื่อถามพี่ปิงว่าพี่ปิงไปทางไหน
ที่เป็นไปทางไหนอ่ะ
อ่าถามพ่อๆสิพี่ปิงคะ
ไม่รู้
พี่ปิงครับถามพี่พ่อๆเลยพี่ปิงครับไปทางไหนครับเดี๋ยว
ที่เป็นไปทางไหนครับ ไม่รู้
<laughs> ไม่รู้เหรอ
ไม่รู้
เอ้าทำไมพี่ปิงไม่รู้อ่ะตายแล้วแล้วทำ
ที่เป็นที่เป็นที่เป็นมันทำแบบนี้
แล้วทำ อ๋อทำแบบนั้นคือคือคือไม่รู้เหรอ
นี่ นี่
อ๋อแบบนั้นคือสายหน้าคือไม่รู้ใช่ไหมอ่ะ
ไม่รู้
อ๋อไม่รู้เอออ๋อแล้วทำแล้วคราวนี้ทำเพื่อ
ที่เป็น แล้วที่เป็นยังได้ยน
เออทำเพื่อคราวนี้ก็หลงตายเลยเลยถ้าพันนี้ อ่าแล้วทำเพื่อคราวนี้
ไม่เอา
เออก็ ทำพลือดีอ่ะถ้างั้นอ่าตายแล้วกลับบ้านไม่ถูกแล้วทำพลือ
เอาบอกให้ไปทางนู้น
อ๋อ มาทางนู้นไม่ใช่ไม่ใช่ทางนู้นเดี๋ยวถามเขาก่อนดีกว่านะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ไปถามเขาว่าเออมันไปทางไหนนะ แล้วบอสจะถามเขาว่าไงอะถามเขาว่าไงถามเขาว่ากลับกลับบ้านเหรอ
กลับบ้านไปทางนู้น
เออแล้วกลับบ้านนั้นบ้านนั้นอยู่ตรงไหนบอกเขาก่อนเลย
โอเคเดี๋ยว
บอกเขาก่อนว่าบ้านบ้านบ้านบอสนั้นอยู่ตรงไหนแล้วถามเขาว่าไปทางไหนเข้าใจไหมอ่ะ เข้าใจไหม เออเดี๋ยวถามเขานะบอกว่าบ้านบอสอยู่บ้านบอสอยู่ตรงไหนนะ อยู่ไหนนะบ้านบอส บ้านบอสอยู่ไหนนะ
ลุงนู้น
อยู่ตรงนู้นนั่นคือตรงไหนเขาเรียกอะไรอะตรงนั้นนั่น
แม่บอกเลี้ยวไปทาง
เขาเรียกเขาเรียกหมู่บ้านอะไรอะ
คุยคุยคุย
อะ
แม่บอกเลี้ยวไปทางนู้นแล้วก็เลี้ยวมากลับตรงนี้ก็เลี้ยวไปทางนู้นก่อน
อ๋อเออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวถามเขาก่อนนะคอย